สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับสู่ Ome Channel นะครับวันนี้ผมตื่นเต้นมากครับที่พาทุกคนเข้าสู่หัวข้อ Airgap Solution for BFSI นะครับเพราะในโลกของ Banking Financial Service แล้วก็ Insurance นะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อมั่นและความปลอดภัยของข้อมูลครับ แล้ววันนี้ ทำไม Airgap ยังสำคัญล่ะครับ เพราะว่ามันคือกำแพงป้องกันขั้นสุดยอดครับที่ช่วยให้องค์กรทางการเงินครับปลอดภัยจาก Ransomware และภัยคุกคามด้านไซเบอร์ทุกรูปแบบครับ ในคลิปนี้ครับเราจะมาเจาะลึกกันว่า Airgap จะทำงานอย่างไร และทำไมถึงต้องเป็น Game Changer สำหรับ BFSI ครับถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันดีกว่าครับ ครับในสไลด์ตัวนี้ครับเป็นหัวข้อหลักของการนำเสนอในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงตัว Airgap Solution สำหรับองค์กรในกลุ่ม BFSI หรือ Banking Financial Service แล้วก็ Insurance นะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้คือครับนั่นคือคอนเซปต์ของตัว Isolate Network แล้วก็ Data Vault นะครับสื่อให้เห็นถึงการออกแบบสถาปัตยกรรมที่ตัดขาดจากอินเทอร์เน็ตโดยสมบูรณ์ครับและจัดเก็บข้อมูลสำคัญในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เปรียบเสมือนตู้นิรภัยดิจิตอลครับ แนวทางนี้ครับจะช่วยให้องค์กรในภาค BFSI ครับสามารถปกป้องภัยคุกคามทางด้านไซเบอร์ชั้นสูงได้ครับ มีความ มั่นใจในมีความมั่นคงและ ของข้อมูลสำคัญครับ และที่สำคัญครับ สอดคล้องกับพวกมาตรฐานต่างๆด้วยครับข้อกำหนดทางด้านกฎระเบียบที่เข้มงวดของอุตสาหกรรมการเงินนะและนี่คือครับหัวข้อเราจะเจาะลึกไปกันไปด้วยกันครับ ครับในตัวนี้ครับ เราจะมาดูการออกแบบของ Airgap Solution สำหรับองค์กรในกลุ่ม BFSI นะครับทางด้านซ้ายครับนะครับคือ Protection Network ครับคือเราจะมีระบบเครือข่ายที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตครับ ทุกการเข้าถึงจะถูกควบคุมด้วย Access Management เพื่อจำกัดสิทธิ์และบังคับใช้ Multi-Factor Authent ครับ ก่อนการโอนถ่ายข้อมูลออกนะครับจะต้องผ่านตัวพวก ICAP แล้วก็ DLP Gateway ครับเพื่อทำ Data Loss Prevention นะครับแล้วก็ Content Scanning ครับหากมีความจำเป็นต้องถ่ายโอนข้อมูลจะต้องใช้เฉพาะพวก Controlled Removable Media นะครับที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นครับ ส่วนกระบวนตรงกลางครับหรือ Data Transfer Control ตัวนี้ครับทุกสื่อที่นำเข้าหรือส่งออกเนี่ยก็ต้องผ่านกระบวนการ Scanning แล้วก็ Scanning แล้วก็พวก Sanitization ครับเพื่อตรวจสอบ malware และมั่นใจว่าปลอดภัย จากนั้นจึงค่อย จึงสามารถนำเข้าสู่พวก Air Gap ตัว Environment ได้ครับ ส่วนตรงด้านขวาครับคือตัว Isolate Network ครับ คือตัว Air Gap Network ครับที่ถูกแยกออกมาจากอินเทอร์เน็ตอย่างสมบูรณ์ครับ ข้อมูลที่ถูกนำเข้ามาจะจัดเก็บใน Immutable Storage ครับ ป้องกันการแก้ไขและก็ถูกลบโดยไม่ได้ตั้งใจครับ ข้อมูลเหล่านี้จะถูกใช้สำหรับพวก Data Storage และยังมีระบบมาพวก Monitoring แล้วก็ Forensic สำหรับการตรวจสอบเหตุการณ์ผิดปกติทำแบบเรียลไทม์นะครับ สิ่งที่ช่วยให้มั่นใจว่าไม่จะเกิดการโจมตีจากภายนอกของ Air Gap Environment ครับ ก็ยังปลอดภัยแล้วก็พร้อมใช้งานต่อเนื่องครับ ก็สรุปนะครับคือแนวทางนี้จะช่วยให้ทางด้าน BFSI ครับสามารถป้องกันพวก Cyber Threat เช่นพวก Ransomware หรือพวก Inside Threat ได้ครับอย่างมีประสิทธิภาพครับ พร้อมกับสอดคล้องกับพวกมาตรฐานต่างๆครับ เช่น NIST ISO 27001 นะครับ PCI DSS นะครับ แล้วก็ข้อกำหนดของหน่วยงานกำกับดูแลในภูมิภาคครับผม ครับแล้วเราจะมาดูว่าทำไม Air Gap ถึงต้องมีความสำคัญกับองค์กรในกลุ่ม BFSI นะครับ ข้อแรกเลยครับ เพื่อปกป้องข้อมูลสำคัญครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Core Banking ครับ หรือข้อมูลการชำระเงิน หรือพวก Customer P2 นะครับ หรือพวกข้อมูลอัตลักษณ์ของทางลูกค้าครับ ซึ่งถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีคุณค่าที่สุดของสถาบันการเงินครับ ข้อถัดมาครับ คือเพื่อป้องกันภัยคุกคามด้านไซเบอร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ransomware ที่มุ่งทำลาย หรือเข้ารหัสข้อมูลไปจนถึง Inside Threat ครับที่จะเกิดจากบุคคลภายในขององค์กรเองครับ ข้อถัดมาครับเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างสอดคล้องกับกฎหมายและมาตรฐานสากลครับไม่ว่าจะเป็น NIST ISO PCI DSS นะครับหรือข้อกำหนดจากหน่วยงานกำกับดูแลในประเทศครับ แล้วก็สุดท้ายครับ Air Gap จะช่วยเสริมความเชื่อมั่นในด้าน Trust แล้วก็ Resilience ครับทั้งต่อผู้กำกับ ดูแลนักลงทุนและที่สำคัญครับคือลูกค้านี่ครับดังนั้น Air Gap นะครับจึงไม่ใช่แค่โซลูชันของด้านความปลอดภัยครับแต่เป็นพวกรากฐานความมั่นคง แล้วก็ความน่าเชื่อถือในธุรกิจ BFSI ครับผม ครับผมขอสรุปประเด็นนะครับที่สำคัญต้องคำนึงถึงการทำ Air Gap Solution สำหรับ BFSI นะครับอันดับแรกครับพวก Isolation ครับระบบต้องถูกแยกออกจากเครือข่ายโดยสมบูรณ์ครับไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือช่องทางใดๆที่ได้รับอนุญาตครับข้อถัดมาครับ Data Transfer Control ครับทุกการนำข้อมูลเข้าและออกจะต้องถูกควบคุมและตรวจสอบอย่างเคร่งครัดนะครับผ่านขั้นตอนทางสแกนแล้วก็อนุมัติครับข้อถัดมาครับ Access Management ครับ ตัวนี้การเข้าถึงระบบจะต้องมี Multi Factor Authent นะครับใช้หลักการพวก Restricted Privilege นะครับและมีการตรวจสอบสิทธิ์ของผู้ใช้งานที่มีสิทธิ์สูงอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ข้อที่ 4 ครับพวก Monitoring and Forensic ครับเราต้องมีการเก็บพวก Centralized Log นะครับรวมถึงรวมแบบรวมศูนย์แล้วก็เก็บ log ในลักษณะ Immutable Storage ครับที่ไม่สามารถแก้ไขได้เพื่อรองรับการตรวจสอบย้อนหลังครับแล้วก็ข้อ 5 ครับ BCP แล้วก็ DR ครับ Air Gap จะต้องมีสอดคล้องกับพวก Business Continuity แล้วก็พวก DR นะครับ เช่นมีการ Offline Backup แล้วก็มีความพร้อมของด้าน Cool Store Cool Site ครับที่แล้วก็สุดท้ายครับ Data Prevention ครับต้องมีการเข้ารหัสข้อมูลทั้งการพักและการส่งนะครับ พร้อมกับมาตรฐาน DLP และ DRM ครับเพื่อป้องกันแล้วก็การรั่วไหลของข้อมูลครับ ทั้งหมดนี้คือ Key Consideration ครับที่ทำให้ Air Gap Solution เนี่ยไม่ใช่แค่การตัดอินเทอร์เน็ตครับแต่ยังเป็นสถาปัตยกรรมนะครับที่ครบวงจรแล้วก็ตรวจสอบได้ครับ นะครับทีนี้เรามาพูดถึงข้อกำหนดทางด้านความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องครับโดยเฉพาะอุตสาหกรรม BFSI นะครับในระดับ global ครับก็จะมี NIST พวก Cyber Security Framework ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลนะครับ มี ISO 27001 ครับ มี PCI DSS แล้วก็มี SWIFT CSI CI CSP นะครับ ในระดับregion นะครับก็คือถ้าในประเทศไทยครับก็มีของจะใช้ของ BOT Cyber Resilience ครับจากแบงก์ชาติครับที่สิงคโปร์ใช้ Mass Technology Risk Management ครับหรือ TRM นะครับ ส่วนในอินเดียครับก็คือใช้ RBI Cyber Security Framework ครับที่ออกโดยในธนาคารกลางของอินเดียครับ ส่วนในสหรัฐครับก็จะใช้พวก FFIEC ครับหรือ Cyber Assignment Tool ครับสรุปครับพวก Air Gap Solution นะครับ ต้องถูกออกแบบให้สอดคล้องกับพวกมาตรฐานสากลแล้วก็ข้อกำหนดของในภูมิภาคครับเพื่อให้มั่นใจว่าองค์กรของ BFSI สามารถดำเนินงานได้อย่างปลอดภัยและสอดคล้องกับกฎหมายได้ทุกมิติครับ ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นตัว Framework Matrix นะครับคือเราจะเห็นได้ว่าในแต่ละส่วนนี้คือมีมาตรฐานสากลที่ใช้แตกต่างกันนะครับกันไปครับ ผมก็จะขอยกตัวอย่าง 1-2 ตัว Framework กันนะครับที่นำมาใช้กัน จากตัวแรกครับก็คือทางด้าน isolation นะครับก็คือการแยกเครือข่ายอย่างสมบูรณ์นะถูกกำหนดไว้ใน NIST SC-7 นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่อง Network ก็ยัง ต้องใช้กับทางหน้า PCI DSS Requirement 1 ครับที่บังคับใช้ Network Segment นะฮะ อ่าฮะแล้วก็ตัว Data Transfer นะครับ พวกทุกการเคลื่อนไหว การย้ายข้อมูลนะครับ และตรวจสอบได้โดย NIST MP-4 ครับ เรื่อง Media Transfer ครับ แล้วก็ ISO 27040 เรื่อง Storage Security แล้วก็ SWIFT CSP 2.2 ครับที่กำหนดมาตรฐานการเชื่อมห้ามเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในระบบนะครับในระบบสำคัญครับผม ครับครับตารางตรงนี้ครับก็จะเห็นว่า Air Gap Solution ครับไม่ได้เป็นแค่การออกแบบเชิงเทคนิคครับแต่ยังครอบคลุมถึง Compliance และก็มาตรฐานสากลที่จำเป็นสำหรับองค์กร BFSI อย่างแท้จริงครับผม ครับในส่วนตัว Best Practice ที่อยากจะแนะนำนะครับ ข้อแรกเลยครับ Immutable Backup ครับหรือการทำ Air Gap Backup ครับที่ไม่สามารถแก้ไขหรือลบได้ เพื่อป้องกัน Ransomware ครับและรองรับรับรองว่าข้อมูลสำรองยังปลอดภัยเสมอครับ ข้อถัดมาครับ Red Team and Pen Test ครับต้องมีการทดสอบเชิงรุกเป็นประจำครับหาช่องโหว่ที่อาจถูกโจมตีได้ครับก่อนที่ภัยจริงจะเกิดขึ้นครับข้อถัดมาครับคือ Zero Trust Identity Based Access ครับ การเข้าถึง ทุกอย่างต้องยืนยันตัวตนและตรวจสอบอย่างต่อเนื่องครับ ไม่มีการเชื่อถือโดยอัตโนมัติแม้จะอยู่ในภายในองค์กรครับ ส่วนข้อที่ 4 ครับ Supply Chain Security and Patch Management ครับ ต้องควบคุมและปลอดภัยตั้งแต่ Supply Chain ของฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์ครับ รวมถึงการอัปเดต patch อย่างสม่ำเสมอครับ และข้อสุดท้ายครับ Incident Response Runbook ครับ จะต้องมีคู่มือปฏิบัติการและขั้นตอนที่ชัดเจนครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์ด้านไซเบอร์จะช่วยให้องค์กรตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและลดผลกระทบให้น้อยที่สุดครับ ทั้งหมดนี้ครับจะเป็น best practice ที่จะช่วยให้ Air Gap Solution ของ BFSI ครับไม่ใช่แค่ความปลอดภัยทางทฤษฎีครับ แต่ยังพร้อมใช้งานจริงและยั่งยืนครับผม ครับ จะเห็นว่า Air Gap ของ Solution ครับจะสร้างคุณค่าอะไรให้กับทาง BFSI บ้างครับ อย่างแรกนะครับ Compliant and Ready ครับ คือตรงนี้ Solution ถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล และข้อกำหนดของหน่วยงานกำกับดูแลตั้งแต่ต้นทำให้องค์กรสามารถผ่านการตรวจสอบได้อย่างแท้จริงครับ ข้อถัดมาครับ Trust by Regulator ครับคือเมื่อระบบถูกสร้างตามกรอบที่กำหนดแล้วครับ ก็จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือในสายตาของธนาคารกลางและผู้กำกับดูแลครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากครับสำหรับ BFSI ครับ อย่างที่ 3 ครับ Reduce risk of data breach ครับ ด้วยการตัดขาดจากอินเทอร์เน็ตครับ และการควบคุมการเข้าถึงอย่างเข้มงวดครับ ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงจากการโจมตีและการรั่วไหลของข้อมูลอย่างมีนัยสำคัญครับ และสุดท้ายครับ Business Continuity and Customer Trust ครับ Air Gap ไม่ได้แค่ช่วยป้องกันภัยครับ แต่ยังช่วยองค์กรมีความต่อเนื่องในการดำเนินธุรกิจครับ และเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า ว่าข้อมูลและบริการที่สำคัญจะปลอดภัยและพร้อมใช้งานตลอดเวลาครับ ดังนั้นครับ value ของ Air Gap Solution คือการสร้าง Compliance และ Trust แล้วก็ Resilience ให้กับองค์กร BFSI ครับผม ครับก่อนจากกันครับผมอยากจะขอทิ้งข้อความนี้ครับไว้ให้ทุกท่านตระหนักถึงการเตรียมความพร้อมนะฮะก็คือ preparedness today is the security of tomorrow การเตรียมข้อมูลในวันนี้ การเตรียมพร้อมในวันนี้ครับคือความปลอดภัยในวันพรุ่งนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับในวันนี้เราได้เห็นแล้วนะครับว่า Air Gap Solution ไม่ได้แค่เรื่องของการสำรองข้อมูลเท่านั้นครับ แต่ยังเป็นการเกราะป้องกันที่ช่วยให้ทางธุรกิจของเราแข็งแรงมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็น Banking Financial Service แล้วก็ Insurance ครับที่ต้องเผชิญกับภัยไซเบอร์และข้อกำหนดด้าน Compliance ต่างๆ ที่เข้มงวด ถ้าองค์กรของคุณกำลังมองหาโซลูชันที่ปลอดภัยและปกป้องข้อมูลในระยะยาวครับ Air Gap คือคำตอบครับเป็นยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผมและเพื่อนๆด้วยครับนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยู่ในสาย BFSI ครับอย่าลืมติดตามเนื้อหาดีๆอย่างนี้ได้กับทาง Ome Channel อีกนะครับสำหรับวันนี้ครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ